บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ 3วิธีอ่านหนังสืออย่างไรให้จบเล่ม พอดีว่าเพิ่งไปเดินงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งนี้เขาจัดที่เมืองทองธานี แล้วก็ เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกหลังจากยุคโควิดที่ผ่านมานะครับ ไปเดินหลายสำนักพิมพ์ด้วยกัน แต่ว่ายังไม่ทั่วเลยนะครับ ก็มีที่ไปมติชน มีอมรินทร์ มี C1 Book แล้วก็ Live Rich Forever ของคุณจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นของ We Learn และยังมีสำนักพิมพ์ต่างๆอีกมากมายที่มีหนังสือ ใหม่ๆ แล้วก็น่าสนใจอย่างมาก อยากเชิญชวนทุกคนไป และทีนี้ธีมงานในครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่ามันเขาใช้ชื่อว่า No กองดอง ไม่มีการ <laughs> กองหนังสือดองหนังสือ เพราะบางทีเราไปสัปดาห์หนังสือแล้วไปซื้อหนังสือมาเนี่ยเป็นกองใหญ่ๆ แล้วก็หลายครั้งไม่ได้อ่าน หรือว่าอ่านไม่จบใช่ไหมครับ หรือว่าอ่านเป็นเพียงแค่ช่วงแรกๆที่เพิ่งไปงานสัปดาห์หนังสือมา ผมก็เลยอยากที่จะมาแชร์ว่า3วิธีทำอย่างไรที่จะอ่านหนังสือจบเล่มดังต่อไปนี้ วิธีแรก ก็คือเวลาเลือกหนังสือให้เลือกหนังสือที่โดนเท่านั้น อย่าเลือกตามกระแสหรือว่าเห็นว่าคนนั้นบอกว่าดีโอเคเราอาจจะฟังจากคนอื่นมาได้ว่าหนังสือเล่มนั้นดีหนังสือเล่มนี้มีคุณค่าแต่ว่าให้เราไปลองอ่านด้วยกับตัวเองว่าเราเนี่ยชอบไหมเพราะบางทีอาจจะคนละแนวกับเราผมไม่ได้บอกว่าอ่านหนังสือคนละแนวกับตัวเราเองไม่ได้แต่ว่าให้เป็นหนังสือที่เราอ่านแล้วเราอยากที่จะอ่านต่อเพราะถ้าหากว่ามันไม่โดนแล้วเนี่ยอาจจะ มันคนอื่นเขาบอกว่าดีแต่ว่าเราไม่รู้มันดีตรงไหน โอกาสที่เราจะไปหยิบหนังสือเล่มนั้นอ่านอีกครั้งนึงเนี่ยมันค่อนข้างยากมันก็เลยเป็นกฎของผมเองเนี่ยว่าเวลาจะซื้อหนังสือเพราะผมก็เป็นเหมือนกันบางทีมันมีเป็นหนังสือกองอยู่แล้วก็หลายครั้งมันไม่ได้อ่านก็เลยวางเป็นกฎว่า เวลาจะซื้อหนังสือใหม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือที่โดนก่อนบางทีก็ไปเดินดูเดินอ่านให้มัน เข้าใจก่อนว่ามันดีสำหรับเราหรือว่าเราชอบหนังสือเล่มนั้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อหนังสือคำนำหรือว่าตัวสารบัญหรือภาพรวมของเนื้อหาก็ตามนี่คือเคล็ดลับข้อแรกที่อยากจะฝากเอาไว้คือเวลาเลือกหนังสือต้องเลือกเฉพาะหนังสือที่โดนแล้วค่อยซื้อข้อที่2คือ เวลาจะอ่านเนี่ยให้อ่านจากท้ายเล่มก่อนเป็นเชิงจิตวิทยาอ่านจากบทที่สุดท้ายก่อนสุดท้ายเนี่ยพออ่านเสร็จแล้วมันรู้สึกว่าฉันอ่านจบแล้ว แล้วค่อยมาอ่านบทอื่นซึ่งนี่เป็นเทคนิคจริงๆว่าหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องอ่านเรียงจากบทที่1ไปยันบทสุดท้ายเราอาจจะอ่านจากบทอื่นๆก่อนก็ได้และผมจะแนะนำว่าให้อ่านจากบทท้ายๆก่อนให้อ่านจบพออ่านบทท้ายๆแล้วมันจบเรารู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ฉันสามารถจะอ่านจบได้มันเป็นเชิงจิตวิทยาแล้วค่อยไปอ่านบทตอนต้นๆใหม่อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆจะช่วยทำให้เราอินชาอัลลอฮ์อ่านหนังสือได้จบเล่มและการอ่านหนังสือจบเล่มมันดียังไงรู้ไหมฮะมันช่วยทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกดีกับหนังสือแต่ถ้าบางทีเราซื้อมาเยอะแต่ว่าไม่ได้อ่านหรืออ่านไม่จบเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่สำเร็จหรือเปล่า ดังนั้นข้อที่2อ่านจากตอนท้ายของเล่มก่อนไม่จำเป็นต้องอ่านจากตอนต้นเสมอไปและข้อที่3ก็คือให้พกหนังสือ1เล่มติดตัวตลอดเวลาพกทีละเล่ม ติดตัวตลอดเวลาหมายถึงว่า ยุคของเราปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนหรือโซเชียลมีเดียมันเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตของเราเนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วจะทำยังไงแล้วก็เนื่องจากเราพกโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาใช่ไหมครับเดี๋ยวหยิบมาปัดเดี๋ยวเช็ค Facebook เดี๋ยวเช็คไลน์เดี๋ยวนั่นนี่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือตลอด แต่หนังสือทำไมเราไม่พกติดตัวบ้างทั้งที่จริงๆแล้วเราบอกโทรศัพท์มือถือมันเป็นความจำเป็นมันมีประโยชน์หนังสือมีประโยชน์มากๆหนังสือมีประโยชน์มากๆดังนั้นเนี่ยพกติดตัวตลอดเวลาเวลาเรานึก มีเวลาว่างทีไรเนี่ยหยิบมาอ่านทันที แล้วนี่ก็จะเป็นวิธีช่วยทำให้เราอ่านหนังสือ จบเล่มแล้วก็ชวนทุกคนไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับพอดีที่ผมไปมาในวันนี้เนี่ยก็ไปเจอดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะก็ได้หนังสือจริงๆนี้เล่มนี้ผมอ่านซื้อมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็อ่านจบแล้วด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอท่านก็ได้มาบรรยายเพิ่มเติมเป็นไอเดียที่ดีมากๆผมก็อยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์แต่อย่างใดนะครับคิดต่างสร้างการเปลี่ยนแปลงก็เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ กรุงเทพมหานครที่เป็นรถติดน้ำท่วมเกี่ยวกับการศึกษาและเกี่ยวกับ ทาง มหาวิทยาลัยลาดกระบังที่จะทำเป็นคณะ แพทย์แล้วก็จะมีอะไรฮะเกี่ยวกับ เป็นแพทย์ คณะล่าสุดของ ประเทศที่จะ มีความแตกต่างจากแพทย์ในมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับก็หนังสือมากมายอยากจะชวนไปสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเลยกันนะครับใครที่ยังไม่ไปวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็เขาน่าจะมีเวลาถึงประมาณสัก2สัปดาห์ก็มีหนังสือมากมายที่ออกมาใหม่ถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ถ้าคนหยุดช่วงเวลานั้นแต่ถ้าไปวันธรรมดาผมแนะนำเพราะว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็มีร้านอาหารมุสลิมด้วยหลายร้านก็ไปกันมีที่ละหมาดพร้อมห้องน้ำก็เสร็จสรรพนะครับไปอยู่กันยาวๆแล้วก็เราจะได้ไปเสพความรู้และเอากลับมาอย่าลืมเอาเทคนิค3ข้อนี้ไปปฏิบัติเพื่อเราซื้อหนังสือมาแล้วจะได้อ่านหนังสือกันจบสร้างความภูมิใจและสร้างความรู้ให้กับเราด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ฝากแชร์ต่อด้วยครับ